ก็สวัสดีนะครับ Socialcam ไม่ใช่แล้ว <laughs> สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับผมอยู่ผม zhevass อีกแล้ว ครับผม อ่าเห็นไหมครับถ้าผมพิมพ์ชื่อแปลกๆนะครับเลือดมันจะมีแค่ยี่สิบห้านะครับถือว่าน้อยมากนะครับผม แต่แลกกับการที่เรามีลักไหนวะดูตรงไหนนะครับผมเก้าสิบเก้านะครับ ชึบ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับโดนตบทีเดียวนี่ร่วงแน่นอน <laughs> มีลักสูงมันดีตรงไหนนะครับผม อย่างแรกเลยผมก็จะ ไม่ให้เดทมันริบของเรา โอ้เยอะจัง ก็เหมือนที่ผมกล่าวไว้ในอ่าคลิปที่แล้วนะครับผม มันก็จะเป็นเหมือนระดับ normal หมด เพราะว่ามันแฟร์นะครับกับการที่ได้ลักมาสูงแต่เลือดแค่ยี่สิบห้า ถ้าใน hard mode สไตล์ zhevass ก็คือโดนริบอาวุธโดนริบทรัพย์สินไปหมดนี้ก็คือ โดนอะไรสะกิดนิดเดียวก็เสียชีวิตนะครับผม อืม level up โอเคเราก็จะทำการถอด ปลดทรัพย์สินอลูคาร์ดนะครับผม zhevass ทำอะไรมานะครับก็ไม่รู้มันจะได้ผลหรือเปล่าผมไม่ได้ทำนานมาก ฮึบเอ้าปิวไกลเลยไม่โกด นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> แต่ผมจะให้มันปิวไปอีกทางหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ก็จะเดี้ยงแล้วนะครับผมโดนทีเดียวนี่ถึงกับเดี้ยงเลยทีเดียว ไปหมาจ๋ามานี่ ปึ้งเอาไปทางนี้อีกแล้ว ตายครับผม กำเบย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 อ่าได้เอาใหม่เลยอ่ะ เซ็งเป็ด โอเคครับก็ได้เอาใหม่ทั้งหมดเลย <laughs> กะละมังว่ากะละมังที่สุดเลยเอา มานี่หมาชนกูได้แล้วเออเอาไปทางนี้อีกแล้ว <laughs> อะไรของมึงเนี่ย เออเซ็งเป็ด ทำไมมันเด้งมาทางนี้ครับ รู้สึกว่าบั๊กนี้มึงจะทำยากขึ้นหรือเปล่าเนี่ยฮะ ตัวอะไรลองหน้าบ้านผม อืม อืม เอาใหม่ อืม อืม อ่า ไปสักทีโถ นะครับ ผมก็จะปิวข้ามมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็เราจะไม่สามารถกดสตาร์ทได้ อ้าว ผมยังใส่ดาบอยู่นี่หว่า เฮ้ย แจมเลย แจมเพราะอะไรนะครับ เพราะเราจะไปเจอไอ้โครงกระดูกนี่นะครับ แล้วก็ห้ามล่วงลงไปข้างล่างนะครับ ล่วงไปปุ๊บเกม crash นะครับ ก็คือเกมเน่านั่นเอง ใส่ดาบอยู่ก็แจมสิครับ ถ้าปกติไม่ได้ใส่ดาบนี่ก็จะโดนไอ้พวกนี้ตุ๋ยทีเดียวนะครับ เดี้ยง โอเค เราก็มาเข้าห้องเซฟก่อนหนึ่งรอบนะครับ แล้วเราก็จะได้ของของเรามาแจ่มปะล่ะนะครับผม ต่อให้แจ่มยังไงก็ช่างเถอะครับ เลือดเราแม่งมีนิดเดียว <laughs> เชื่อไหมครับ ถ้าถอดหมดนี่ก็โดนหมาตอดทีเดียวตายเลยนะครับผม โอเค ผมมาเปิดแมปเฉยๆ ตอนนี้ก็จะมีเสียงแปลกๆนะครับ เพราะมันเป็นบั๊กของเกมนะครับผม ถ้าเล่น speedrun ก็จะเห็น เอ่อ อาลูคาสเป็นลูกศิษย์ไมเคิลแจ็กสันนะครับผม moonwalk moonwalk ทั้งเกมเลยทีเดียว ความจริงผมก็อยากลงไปเอานาฬิกาหยุดเวลานะครับผมอยู่ ฉากถ้ำที่มันมี merman นะครับผม ตรงนั้นจะมีนาฬิกาอยู่ หาสิบ้านออกมาทำไมนาฬิกา อ้าโมเตพูย <laughs> ก็บอสที่เราจะไปเจอนะครับ ไอ้สองตัวนะครับผม ถ้าเราหยุดเวลาปุ๊บ ต่อให้เราใช้หมัดธรรมดานะครับ อาจมันพัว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 มันก็สิ้นชีวีได้นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ โอเค เปิดแมปก็อืออืมอืม Letter Shield เกมนี้ก็มีบั๊กเยอะแยะเลยครับ บั๊กข้ามเดนนี้ก็มีสองแบบนะครับ แบบแรกก็ที่เห็นเห็นไปแล้ว แบบที่สองก็ผมอธิบายไว้คลิปก่อนหน้านี้แล้วล่ะ อยู่แถวแถวหมาป่าเนี่ยแหละครับ ถือในโตบอม ใช่ไหมวะ เดี๋ยว อ้าว ไม่มีอ่ะ ใช้ไปแล้วเหรอ <laughs> ช่างมันนะครับผม ถือนั้นไว้นะครับ แล้วก็ให้กดระเบิด อ่า พร้อมกับตัวเรา level up นะครับ เราก็จะข้ามฉากเดทไปเลย แต่อันนั้นมันง่ายเกินนะครับ เพราะเราทั้งเลือดเยอะ เอสไอสเต็งก็เยอะนะครับผม ไม่เหมือนอันนี้ อันนี้เราเลือดนิดเดียวเอง หา zhevass ทำยังไงนะครับ ก็พิมพ์ชื่อแปลกๆที่เห็นนั่นแหละ <laughs> อืม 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 ก็ตรงนี้ก็จะมีห้องลับนะครับ ข้างล่างแล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ ทุกคนคงรู้อยู่หรอมั้ง <laughs> ฮึบ ฮึบ Resistant Thunder <laughs> โพชั่นกันสายฟ้านะครับผม จะไม่ผิดมันจะมีบอสตัวหนึ่งนะตัวใหญ่ๆ เรา เราเลือดมันเยอะมากนะครับ ไม่รู้มีทริคยังไงในการฆ่ามัน ผมมาทางนี้ทำไมเนี่ย เอ้า อ้าว ก็ไปให้มันฆ่าเนาะ โอ้ ตรงนี้ก็จะติดปืนใหญ่ เอาไม่ติด แล้วทางนู้นน่ะไปไหน ก็จะวิ่งวนหน่อยนะครับ ผมจำไม่ได้ <laughs> เฮ้ย อ้าว เฮ้ย อ้าว แล้วทางนั้นไปไหนวะ เอาช่างมันเถอะครับ เราไปกันเถอะกัน เฮ้ย เผื่อมีทางลับ ไม่มีนะครับ <laughs> เพลง อ่า เกมนี้นะครับ อลังเกือบทุกฉากเลย ไม่รู้มันจะอลังไปไหน เซฟดีไหม ดีกว่ากันพลาด อืม ถ้าอลูคาร์ด กูแอค เซฟ เย่ ตรึบ อืม กี่นาทีแล้วเนี่ย ผมเล่น อ่า ไม่ได้ตั้งเวลาไว้นะครับ เลยไม่ ไม่รู้ โอเค เจอบอสแล้ว อืม ตายไปหนึ่ง <laughs> ตายไปสอง ก็ตวัดดาบนะครับ มั่วๆ เก็บไปเถอะนะครับผม ผมไม่เข้าใจนะครับ พวกเขาเล่นสปีดรันนี่ เขาไม่เก็บ อืม อืม ก็จะวิ่งตามเนื้อเรื่องอย่างเดียวนะครับผม หรือเปล่าวะ ทางนี้ไปไหน ผมเริ่มมั่วแล้วครับ <laughs> อ้าว มีลิฟต์ แกะๆ เอาลงไปซะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ช่างหัวมัน กดไงวะ เดี๋ยว เฮ้ย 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 ยังไงอะ ผมจะกดโซสตีลนะครับ กดไม่ได้นะครับ เพราะมีมานาแค่ <laughs> ยี่สิบห้า แม่ ต่ำทั้งเลือดต่ำทั้งมานา ก็จำไม่ผิดนะครับ โซสตีล มันใช้มานา ห้าสิบ เราเป็นแค่ไอ้หนุ่มโชคดีที่มีเลือดกับมานาน้อยนะครับผม ก็ฝีมือล้วนๆแล้วกัน อ้อ ลืมไปเรามีดาบ เรามีไอเทมเทพด้วย ชุดของอลูคาร์ดนั่นเอง อืม แกะๆ ตูม อ้าวโห มาโผล่ไกลเลย อะไรวะ โอ้โห ไกลเลยนะครับ กำ รีดีไหมเนี่ย อย่างนั้นเลยครับ ผมต้องวิ่งไปอีกไกล โอเคครับ เราก็มาอยู่ที่เดิมแล้ว <laughs> ตะกี้ก็เป็นทางนะครับ อ้อมลงไปเอาของแล้วก็ อ้อมสักไกลเลย อะไรวะ โอ้ มันต้องมีทางไปสิ ฟรานซิส อันนี้เป็นไงเอ่ย เอ่ย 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 ห้องเซฟ ดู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 ฆ่าซอมบี้เล่นยามค่ำคืน ตึมมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ เอากูแดดพิทาง เอา ไปเลย แอคอาร์เมอร์ มีอยู่ทุกภาคนะครับ แอคอาร์เมอร์ อืม เอ้ย พิษ โอ้ ไม่ติดนะครับ ต้องโดนน้ำมันถึงจะติด โดนน้ำมันเลยเลยสิวะ <laughs> อุ้ยปาจัน เชื่อไหมครับตอนอา นะ พูดถึงน้ำมัน ติดน้ำมันเลย ตอนเป็นเด็กนะครับ โพชั่นนะครับ ผมอ่านว่า โพทิออน <laughs> โพทิออนนะครับผม ตั้งแต่สมัยเล่นโปเกมอนครับ โพทิออนนะครับ ไม่เคยคิดเลยว่ามันอ่านว่าโพชั่นนะครับผม ครับผม แล้วก็เป็นลูกศิษย์ไมเคิลแจ็คสันต่อไปนะครับผม มูนวอล์กแม่ง ตอนนี้ก็พยายามตีเทียนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะอะไรผมหาไอเทมอันนึงอยู่ อะไรนะหรือนะครับผม เซฟ ผมหานาฬิกานะครับ นาฬิกา ไม่เคยบอกเวลานะครับ เอาไปสู้กับบอสนะครับผม บอสล่างก๊อปปี้เรา ดับบังเกงเกอร์นั่นเอง โอเค ผมจะ ไปทางนี้ก่อนนะครับ รู้อยู่ว่ามัน เอ้ย ว่ามันจะอ้อมลงไปนะครับ เหมือนที่เราทำ แต่ไหนๆก็มาแล้ว โอ้ หรือว่าเดี๋ยวค่อยมาดีวะ นะครับ เพราะมีข้างบน แปลงเป็นอีเกียได้ก่อนนะครับ ค่อยมา ไปเถอะงั้น <laughs> ไม่งั้นก็ได้กาวิตี้บูทก่อนนะครับ ค่อยมา เพราะว่าถึงมาแล้วเราก็ขึ้นไปเก็บข้างบนไม่ได้นะครับ มันไม่เคลียร์นั่นเอง ชึบ บักฟรีแมนอีกแล้ว บักฟรีแมนนะครับ แม่งมีเกือบทุกภาคเลย อ่า ตรงนี้เราก็จะเจอมาเรียนะครับ แล้วก็ผมก็ skip มันไม่ได้อีกแล้ว เพราะยังไม่ได้จบสักตาเลย เดี๋ยวนะ เธอเหมือนคนยังเลยอ่ะ มาทำอะไรที่นี่ ฉันจะมาทำลายปราสาทแห่งนี้ ถ้างั้นเราก็มีเป้าหมายเดียวกัน ฉันเชื่อใจเธอแล้วแหละ ฉันชื่อมาเรีย <laughs> คุณชื่ออะไร อลูคาร์ดนะครับ อืม เป็นพวกพูดไม่เก่งใช่ไหม โอเค หวังว่าได้เจอกันอีก ถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่ <laughs> อีมาเรียมึงดูถูกกูเกินไปแล้วนะครับ อลูคาร์ดบอก แหมว่าเราเป็นพวก อ่า ไม่ชอบพูดนะครับ เห็นเงียบๆในฟาดเรียบนะครับ อลูคาร์ดบอก <laughs> ว่าไป นาฬิกา ไม่มี นาฬิกา เพชร ไม่เอาเพชร เอานาฬิกา เอา <laughs> บาเล่ทีนะครับ แหม ตีไอ้พวกนี้ได้ ได้ชามากินเลยกันทีเดียว บาเล่ ชาบาเล่ อ้าว อืม ลูค้ามันกลางโล่หนึ่งมันเอาโล่มาปิดหน้านะครับ <laughs> เฮ้ย ผมลืมเรื่องนาฬิกาไม่เคยบอกเวลาซะเลย มันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ไปทางนี้ไปทางไหนวะ เอา Leather Shield นะครับผม เนื่องจาก luck มันสูงนะครับ ของเลย drop ง่ายง่าย แต่มีดขั้นเทพก็คง drop ยากอยู่ดีนะครับผม มีดดาบคลื่นนั่นเอง ไปทางไหนเนี่ย เอาทางนี้ตัน ทึงทือทึงทึง ตื้อดือดึม เอา เฮ้ย เฮ้ยอะไรนะครับ ผมหานาฬิกา ไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอ หรือตะกี้พูดมากไป <laughs> เลยลืมนึกถึง ฮึบ ฮึบ เอาหนังสือไม่ได้อยากได้ไบเบิล นี่อยากได้ไอ้นี่แหละ ไปเลย อืม จบเกมนี้อาลูคาสก็ สงสัยคงได้เปลี่ยนรองเท้าใหม่นะครับผม เนื่องจาก พื้นสึกหมดนะครับ เดิน moonwalk ทั้งเกมเลย อืม ตายซะ สังเกตดีๆนะครับ นอกจากของจะ drop ดีแล้วนะครับ เงินเอ่ยหัวใจเอ่ยนะครับ ก็ drop จากอ่า monster ดีด้วยนะครับ เนื่องจากค่า luck เราพุ่งปรี๊ดเลย ปล่อยอะไรจ๊ะ Maneater นะครับ อ่า ภาคที่แล้วผมเล่นอ่า Aria of Sorrow นะครับ Maneater เป็นตัว ลูกตายื่นออกมาจากกะโหลก อ้า <laughs> ที่มาภาคนี้นะครับ Maneater ก็เป็นต้นไม้ขวานไม่เอาไม่เอาขวาน เย่ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องลงไปทัวร์ข้างล่างก่อน โอ้เห็นเพชรแล้วผมนึกถึงบั๊ก <laughs> โอ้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  ไม่ถูกนะครับเฉียวหัวชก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  <laughs> แบบนี้เรียกว่าแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลยทีเดียวนะครับผม ที่ว่ามาทำไมนะครับมาเอาของครับผม เสียงจิ้งหรีดร้องนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ทำอะไรนะครับ รอให้ รีบมันทำงาน เร็วสิเฮ้ย ตอนนี้ Zhevass ก็บีขี้เกียจรอเลยทีเดียว <laughs> กำลังคิดว่าโอ้โหไปดูบุหรี่รอพอดีไหมเนี่ยนะครับผมก็มาแล้ว จีวิวนักเกิลนะครับผม อย่างนั้นเลยผมใส่แทนดาบแม่มเลย ไหน แจ่ม ตะกี้เราได้อะไรเสื้อ เสื้ออะไรวะนะครับ Polish to less stone โอ ใส่แล้วจะไม่ติดอ่าหินนะครับไม่ไม่เป็นก้อนหิน โอเค เราก็ได้สนับมือขั้นเมพมาแล้ว อย่างนั้นเลยลงไปทัวร์ข้างล่างให้มันเสร็จเสร็จ ไม่เอามีด โอ้ยเกือบ ตรงนี้ก็มีกล้องนะครับเราเข้าไปส่องดู ส่องได้ไหมวะ ส่องได้สินะครับก็จะเห็น คนแจวเรือ <laughs> ออกเถอะงั้น โอ้มีปลาด้วยนะครับในน้ำมีปลานะครับ <coughs> ในน้ำมีปลาในน้ำมีหอยนะครับผม ทุย ในน้ำมีข้าวดิ เฮ้ย อ่ะ ไม่ตก เมดูซ่าเฮดเมดูซ่าเฮด โอเคเราไป เดี่ยว doppelganger กันเลย เอาล่องลอยไป ผมชอบชอบนะครับไอ้พวก ตัวละครตัว สัตว์ประหลาดของ พวกฝรั่งเขานะครับผมพวกเมดูซ่าเฮดพวกอะไรประมาณนี้ หลงไหลเลยทีเดียวนะครับ เป็นเพราะเกมนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> ผมก็เลยชอบ ไม่ว่าจะเป็นแมนติคอร์เมดูซ่ามิโนทอร์ตัวแปลกๆเยอะแยะมากมายนะครับ ท่านผู้ชมชอบเหมือนผมไหม หรือว่าผมโรคจิตคนเดียว <laughs> ตึม โอเค อืมอ้าว ครับผมเราก็จะเจอกับตัวเราเอง <coughs> ซึ่งมันกวน บาทามากนะครับไอตัวนี้ มา สวัสดี สวัสดีจ้า <laughs> นะครับผมเวลาบนหัวผมเดินมาถึงเลขสี่นะครับจากเลขห้านะครับแล้วมันก็ตาย น่าสงสารมาก เอาแหลกแหลกแหลก แต่ก็อย่ากระนั้นนะครับ ค่าหัวใจเรามีน้อยมากผมใช้นาฬิกาได้ทีเดียว หัวใจถึงกับเกลี้ยง กลาดิอุส เราก็จะไปเอาโซ มาปาอุ๊ยโซ <laughs> ติดจากเกมเก่า เกมที่แล้วนะครับบังเอิญเล่นอ่า Castlevania นะครับ Aria of Sorrow นะครับผม ตึม แล้วมันมีโซ อื้อฟรีคิก <laughs> บึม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 เอ๊ะนะครับผม จิ้วอุ้ยเงิน โอ้โหนะครับตีโครงกระดูกได้เงินสี่ร้อยเลยทีเดียวเอ้าไม่ตายเอ้า เออ เอาไอ้นี่ไม่ตายวะ ชึบ ชึบ ฮึบ เจ๊ <laughs> ผมไม่รู้นะครับว่าผมโจมตีเท่าไหร่เพราะมันต้องไปเก็บไอเทมก่อน ตอนนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะเล่นมั่วนิดนึง <laughs> ไม่นิดละเยอะอยู่ ครับผม Elevator Activate เทรดด้วยนะครับอืมเอาเฮ้ย <laughs> เมดูซ่าเฮดอ้าไม่ถึงช่างหัวมันเอ๊ะข้างบนมีอะไรวะ ขึ้นไปดู อ้าว เฮ้ย โอ้นะครับก็ถ้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเล่นตามสไตล์zhevassกวนนะครับก็จะกลับไปทางเดิมทางหอนาฬิกานะครับ แล้วก็ อ่า อ้าวผมลืมไปเก็บโซหมามัวแต่พูดนะครับผมโอเคเอาลงไปเก็บโซหมาก่อน แล้วก็อ่า กระโดดอ่าไปตรงอ่าช่องลับทางด้านซ้ายนะครับ กระโดดหนึ่งทีนะครับ แปลงร่างเป็นหมานะครับผม แล้วก็ แปลงร่างเป็นคนอีกทีหนึ่งแล้วก็เตะเชิงเทียนนะครับเตะไฟ นะครับมันก็จะขึ้นไปได้ แล้วเราก็จะไปเอ่อมึงถอยไปไหนเนี่ย <laughs> ไปโซนของอ่าชื่ออะไรว่าจำไม่ได้โอร็อกซ์ <laughs> หรือเปล่านะครับผมนั่นแหละ แล้วก็ไปเอา ไปเอาเอ่อเอ่อโซค้างคาวหรือว่า โซหมอกนี่แหละผมจำไม่ได้ แต่มันก็จะลัดอีกแหละนะครับผมก็ไม่ค่อยชอบลัดเท่าไหร่เอาห้อง save เอา save ซะหน่อย กินเวลาไปเท่าไหร่แล้วเอ่ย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 ยี่สิบสี่นาทีแล้วนะครับผม ก็โอเค โอเคครับ ก็สมควรแก่เวลาแล้วแหละ เพราะว่าผมเล่นก่อนไปทำงานทุกวันเนาะ ก็ฟาดไปยี่สิบสี่นาทีแล้ว <laughs> นี่ดูตรงไหนนะครับนี่ <laughs> โอเคครับไว้เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ